Welcome to D J Ro Melody on the mix.
ร้านขนมจีนนะฮะร้านยายเป้ากระเด้าหม้อนะฮะโอ้โหน่ากินมากเลย นี่นี่เขาเรียกว่า ขนมจีนโคราชจริงๆนะ อันนี้เขาเรียกว่าหม้อปลาร้านะหม้อปลาร้าขนมจีนหม้อปลาร้าก็คือปลาร้าปลาดุกนะนี่นี่นี่แบบนี้เลยคนโคราชก็ชอบกินดอกเด่นนี่ ไอ้อย่างชอบเด็กนายน้อยนี่โอ้ย คนโคราชบ้านเองเนาะก็กินอย่างงี้เด้นี่ดูถั่วดูถั่ว แม่เอ้ยแม่เอ้ยดูดู แกว่าเนี่ยน่ากินไหมน่ะดู อุ้ยปลาร้ากลิ่นหอมปลาร้า อันนี้ผมสั่งใส่กับ เอ่อ น้ำยาป่าแล้วก็เลือดด้วยนี่เลือดไก่ด้วยนี่ อุ้ยอย่างน่ากินเลยโอ้ แต่ว่านี่ยายเป้าไม่อยู่เนาะยายเป้าตั้งแต่ไฟไหม้ตลาดแกก็ เออกลับไปอยู่บ้านเนาะแล้วก็ช่วงโควิดดาแกก็ไปอยู่บ้านเนาะแล้วก็ ให้ลูกๆหลานๆมาขายเนี่ย นี่ นี่ด้านนี้ด้านนี้ให้ลูกๆหลานๆมาขายแต่แกบ่นอยู่ว่าเดี๋ยวแก เบื่อเดี๋ยวอยู่บ้านแกก็เบื่อคนเฒ่าเนาะก็อยากมาหาอะไรทำแบบดีกว่าอยู่ว่างๆเนาะแกก็จะไป ออกมาขายเหมือนเดิมนะนี่ครับ สุดยอด น้ำปลาร้าหม้อปลาร้าปลาดุกกับ ขนมจีนน้ำยาป่า สุดยอดเลยมาถั่วมาถั่วยายเป้าก็น้ำหม้อตลาดแม่กิมเฮงตลาดใหม่แม่กิมเฮงโคราชดอกเด้อแกถั่วมาถั่วมาถั่ว นี่ไงนี่นี่ดูดู โอ้โหจะกินหมดไหมนี่ <laughs> ถ้วยละ ปกติถ้วยละสี่สิบบาทนะนี่ฮะแต่นี่ผมสั่งพิเศษ อันนี้น่าจะก้อนละเลือดนี่น่าก้อนละห้าบาทอ่ะเลือดก้อนเท่าไหร่
ห้าบาทจ้ะ
เออเลือดก้อนละห้าบาทนะครับนี่นี่นี่ โอ้จานนี้ก็ประมาณ ประมาณเท่าไหร่จานนี้
อันนี้ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าบาทนะโอ้โหเต็มถ้วยเลยดูดิ <laughs> มีทั้งพิเศษปลาดุกนะอันนี้ก็เรียกหม้อปลาร้านะที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะหม้อปลาร้าด้วยนะ ดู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 โอ้โห อ่ะลองชิมนะครับ ชิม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  อือหือ เลือด เลือด กินเลือด เลือด เลือด อร่อยไม่ต้องปรุงเลย
สามถามว่ากินข้าวผัดไหมก็ไม่เอา แล้วอะไรอีกอันหนึ่งคะ
ยาไก่
น้ำยาไก่
เนื้อปลาดุก
ซ้ำซ้ำอันนี้ไม่ใช่
เนื้อปลาดุก
ยาไก่สอง ชามยาไก่สอง
ปลาดุกต้องระวังก้างนิดนึงนะเนื่องจากปลาดุกมีก้าง ก็จะมีผักเยอะแยะเลย
ไก่เพิ่มอะไรไหมเลือดอะไรเอา
คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมเอิญได้กลับมาเยือนโคราชอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยมาเปิดแฟรนไชส์ประกบอยู่ที่ซอยสามสิบ กันยานะครับข้างข้างเซ็นทรัลนะ มีเวลาว่างก็แวะมาหายายเป้าแต่วันนี้ไม่เจอนะเสียดายมากเลย ไม่เจอยายเป้านะ
น้ำยาไก่จ้า
ไอ้กลัวมาแล้ว
น้ำยาไก่จ้า
แม่น้ำยาไก่
ระวังกระเด็นนะ คนอีสานเรียกข้าวปุ้น ข้าวปุ้นข้าวปุ้น คนโคราชเรียกขนมเส้นนะ ขนมจีน
ถ้าถ้าโคราชนะเรียกขนมจีน
ขนมจีน คนอีสานเรียกข้าวปุ้น
ก็ไม่เข้าใจไหมเรียกหลายอย่าง
อืม
โคราชด้วยกันนี่แหละ
อืม
แต่บ้านหนูก็เรียกขนมจีนไม่เรียกข้าวปุ้นหรอก
เดี๋ยวนี้เขามีเขามีแก๊ปด้วยเหรอส่งแก๊ป
จ้าส่งแก๊สจ้ะ
มีส่งแก๊ปด้วยนะไม่ธรรมดายายเป้าโกอินเตอร์ตอนนี้
ลองเอาผงชูรสให้ไหม
คลิปที่แล้วผมมาถ่ายคนดูหลายแสนวิวนะฮะ ขอบคุณที่เข้าไปชมคลิปนะ คลิปนี้ก็อย่าลืมนะเป็นคลิปที่ผมกินนะ อืม สุดยอดเลย ปลาร้าชิ้นมาเลยเอ้ยไอ้ปลาดุกปลาดุกดู ชิ้นใหญ่มาก นั่นได้ยินเสียงเมื่อกี้เป็นเสียงของแก๊ปนะ อืม อร่อยเลิศ มาครับ สั่งน้ำมา อืม เส้นหมดก่อน อืม อร่อยเด็ดสุดยอด โอ้นี่เท่าไหร่ครับเนี่ยจานนี้
น้ำยาสองพันขวดเนี่ย
จานเท่าไหร่นะ
สามสิบ
โอ้สามสิบได้เยอะมากขอบคุณครับที่ให้ถ่ายนี่ฮะแม่แม่ค้านี่ว่าอย่างไว
ใส่ถุง
จะถ่ายซะหน่อย นี่อันนี้น้ำยาอะไร
น้ำยาไก่จ้ะ
น้ำยาไก่จะบ้าเหรอไม่รู้ได้ไงเห็ดตีนไก่อยู่นั่น <laughs> แม่ดีไม่บอกปลาดุกนะน้ำยาน้ำยาไก่นะแต่เป็นน้ำยา เขียวหวานเหรอ
กะทิไก่จ้ะ
กะทิไก่นะอ๋อที่นี่เขาไม่มีเขียวหวานเนาะ อ๋อเป็นกะทิไก่นะ
นี่จะไม่ทำ
อ๋อมีแต่ไม่ทำโอ้ดูทั่ว มีแต่ไม่ทำว่ะ ทำมาทำมาขายเด้อขายดีสิ
น้ำยาอะไรคะ
นี่นี่นี่อันนี้หลานเจะเป้าเนี่ย
ไม่
ไม่ใช่อ๋อนึกว่าหลานไหนคนไหนหลานเจะเป้า
อันนี้ลูกค่ะ
อันนี้ลูกยาเป้าอันนี้ลูกยาเป้า
เครื่องในหนึ่งชุด
วันนี้จะเป้าไปทำบุญนะวันนี้นะ
เครื่องในหนึ่งชุดแล้วก็เลือดสองซุปเปอร์สี่
นี่มาดูมาดูเขาตักนะ
ใส่ถุงเดียวกันเลย เดียวนะคะ ใช่ แล้วก็ขนมจีน ขนมจีนมันเป็นชุดมันที่ยกมาเมื่อกี้ใช่ไหม
ธรรมดายี่สิบห้าค่ะ เป็นชุดแล้วก็
นี่ไม่ใช่คนโคราชเหรอ
เอาเป็น
โคราชค่ะ
เอาเป็น
<laughs> เห็นพูดภาษากลาง
สองชุด ขนมจีนสองชุด
น้ำยาไก่ธรรมดาสองชุด แล้วก็
ใช่
ซุปเปอร์สี่เลือดสองข้างใน
อ่า
โอเค
จับผักด้านหน้านะคะ
นี่อันเดี๋ยวนี้เขามีประกันโควิดนะก็ จะต้องมาถ่ายด้านข้างๆนะ
เจ็ดสิบห้าบาท
ครับ
เจ็ดสิบห้า
นี่ตัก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 มาตักเลย
แป๊บนึงนะหน้ามาฝั่ง
ไม่เอาแต่อันนั้น
เลือดนี่ก้อนละห้าบาทใช่ไหม
แพง
ฮะ
หน้ามาฝั่งนี้ก็ได้
อืม
เออหน้ามาฝั่งนี้หน้าไปตักฝั่งนู้นเดี๋ยวหลานมาตักฝั่งนี้
ไม่มันมีแต่เหล้า
นี่ อธิบายหน่อยอธิบายหน่อยยังไงอันนั้นอันนั้นอันนั้นอะไร เท่าไหร่เท่าไหร่นะที่ตักอยู่นั่น
ธรรมดายี่สิบห้าค่ะ
นี่ครับ เจ็บเป้าก็ได้หม้อนะแต่นี้เขามีต้องมีแก๊ปฟู้ดนะ นี่อันนี้ไปสั่งกลับบ้านนะ ทานนี่ก็ได้
ค่ะ
อันนี้อะไรเอ่ย
น้ำยาไก่ค่ะชุด
น้ำยาไก่นะฮะชุดเท่าไหร่น้ำยาไก่
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทโอ้ไม่แพงนะยี่สิบห้าบาท ชุดหนึ่งก็จะได้ผักด้วยเนาะ นี่ยี่สิบห้ายี่สิบห้า
ผักจัดตามชอบค่ะ
อันนี้เป็นไก่อันนี้พิเศษ
อันนี้เครื่อง อันนี้เป็นหนึ่งร้อยพอดีค่ะ
โอ้ยถุงถุงนี่ร้อยหนึ่ง นี่ร้อยหนึ่งโอ้โห
ค่ะร้อยหนึ่ง
อันนี้ยังไม่ได้เส้นเหรอเส้นต่างหากเหรอ
ได้เส้นค่ะเส้น
อ๋อได้เส้นด้วยอ๋อได้เส้นด้วย
รวมหมดเลย
แล้วก็
นี่ชุดร้อยหนึ่งนี่เขาจะให้ขนมจีนด้วยนะ
กล้วยหนึ่งจีนสาวค่ะ
ให้ขนมจีนด้วยนะฮะ
ตีนสิบบาท
นี่สามารถนั่งทานได้ด้านข้างนี้นะฮะ นี่
อันนี้หนึ่งร้อย
นี่แบงค์พันจ้า
ตรงเนี้ย
นี่จานนี้เท่าไหร่ครับ
จานนี้ห้าสิบบาทจ้า
ห้าสิบบาทมันทำไมถึงห้าสิบปกติเท่าไหร่
ไก่
เพิ่มอะไรเข้าไป
ปกติเพิ่มไก่ยี่สิบบาทจ้าแล้วก็เลือดก้อนละห้าบาทเป็นห้าสิบ
อ๋อเพิ่มเลือด
ธรรมดายี่สิบห้า
นี่ถ้าธรรมดายี่สิบห้า
ใช่ถ้าเพิ่มเลือดก็เป็นห้าบาท
เพิ่มเลือดห้าบาท
ก็ตีนยี่สิบก็เป็นห้าสิบ
ตีนยี่สิบเป็นห้าสิบนะ
จ้ะ
อ่าตามสบายเลยครับถ้าใครอยากทานตีนทานอะไรก็ตามสบายเลยครับเพราะว่าเขามีให้ทั้งเลือดนะฮะทั้งตีนไก่นะ ก็สามารถเพิ่มได้นะครับตรงนี้นะ โอ้นี่ป้ายรายการ อะไรฮะตลกแหลกอะไรสักอย่างนึงมานะฮะนะครับ หลายรายการมาถ่ายร้านกันนะเนี่ย มี คนรู้จักทั่วประเทศไทยเลยนะฮะขนมจีนยายเป้ากระด้ำหม้อเนี่ยในโลกโซเชียลนี่สุดยอดเลยนะฮะนี่ครับยายเป้าคือคนที่มองเห็นอยู่นะฮะ เบอร์โทรทางร้านมีนะฮะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สี่นะ นี่แล้วก็พี่แกร็บก็มาฮะทุกที่ฮะจะต้องมีพี่แกร็บนะฮะ เนี่ย นี่น้ำน้ำยากะทิไก่ขายดีนะ เหมาะสำหรับคนเป็นเกาไหม ไม่เหมาะใช่ไหม นี่ฮะใครที่เป็นเกาเป็นอะไรกินไม่ได้นู่นฮะมีน้ำยาอะไรนะ
ปลากะทิกับปลาป่า
น้ำยาป่า
เอาปลาร้า
น้ำยาป่าน้ำน้ำยากะทิแล้วก็น้ำยาหม้อปลาร้านะคนโคราชเขาเรียกก็คือปลาดุกนั่นเองฮะ หม้อปลาร้าคือมี น้ำปลาร้ากับปลาดุกนะ เราไม่เอาปลาดุกก็ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อนั่นแหละ ถ้าเกิดไม่เอาน้ำไม่เอาลูกชิ้นเอ๊ะส่วนใหญ่จะให้ลูกชิ้นด้วยไหม
ใช่ค่ะสามลูกห้าบาท
อันนี้มาตรฐานนี่คือยี่สิบห้าบาทนี่มีลูกชิ้นกี่ลูก
อ่า ไม่ได้ลูกชิ้นค่ะเพิ่มลูกชิ้นสามลูกห้าบาทเป็นชุดละสามสิบ
อ๋อ อ๋อ สรุปว่าจานจานนึงก็คือมีน้ำยาอย่างเดียวคือยี่สิบห้าบาท แล้วก็ต้องถ้าใครจะเพิ่มลูกชิ้นก็คือสามลูกห้าบาท นี่นะครับก็น่าจะจานประมาณสามสิบบาท ประมาณนี้
ใส่อะไรไหมคะ ใส่ลูกชิ้นไหมคะ
น้ำยาป่า
ใส่ลูกชิ้นไหมคะ ถุงใส่ผักด้านหน้านะคะ
อันนี้เป็นน้ำยากะทินะฮะ น้ำยากะทิลูกชิ้นนะครับโอ้